สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อ Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถเล็กเคคามาแนะนำกันเช่นเคยนะฮะ วันนี้เป็นเจ้า Daihatsu ครับเป็นตัว Hijet S70 นะครับนี่ ก็จะเป็น รถรุ่นเก่าหน่อยนะครับแต่ก็สภาพถือว่าค่อนข้างจะสวยอยู่นะ เพราะว่าเจ้าของคง ยังไงล่ะดูแลมาบ้างแล้วนะครับนะก็เลยสภาพไม่เก่ามากนะครับ ราคาก็ตั้งไว้ที่ 59,000 บาทนะใครอยากได้รถเล็กเคคาเอาไว้ใช้งานขายของ วิ่งในสวนในไร่ครับใช้งานทั่วไปนะครับก็ลองดูแล้วกันนะเผื่อจะถูกใจนะครับคันนี้เจ้าของบอกว่าเอกสารทะเบียนพร้อมโอนด้วยนะครับนะสภาพก็ตามรูปเลยนะครับ ราคา 59,000 บาทนี่ รวมขึ้นรถสไลด์ให้แล้วด้วยนะครับนะ แล้วก็ถ้า ใครนี่อยากจะ จ่ายค่ารถสไลด์เองนะจ่ายปลายทางก็ได้นะครับนะ ก็ เผื่อยังไงล่ะ ท่าน ผู้ชมบางคนเนี่ยแบบมีรถ ที่ ใช้บริการอยู่แล้วอ่ะมีรถสไลด์ที่ใช้บริการอยู่แล้วแล้วคิดว่าถูกกว่าของเขานะก็ลองดูนะครับเพราะว่า ราคาเจ้าของตั้งไว้เนี่ยจริงๆแล้วตัวรถเนี่ยถ้ามารับเองราคา 52,000 บาทนะครับ 52,000 บาท ก็ ถ้า ให้สไลด์ส่งด้วยก็ 59,000 นะครับแต่ว่าถ้าใคร อยากจะได้ตัวรถอย่างเดียวแล้วก็มีรถมารับเองอะไรประมาณนี้ก็ 52,000 นะพูดง่ายๆนะครับ รถคันนี้อยู่สกลนครนะครับนะ ใครสนใจก็ผมทิ้งลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปครับเป็นลิงก์ Facebook นะครับบางคนบอกว่า หาลิงก์ยังไงก็หาไม่เจอนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปดูตรงไหนนะครับนะปกติ YouTube นะครับมันจะมีตรงคำบรรยายใต้คลิปนะ มันก็จะมีรายละเอียดอยู่ข้างล่างครับนะ ก็อันนี้ก็ต้อง ยังไงล่ะมันก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้ด้วยนะผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงลิงก์ใต้คลิปมันก็อยู่ใต้คลิปแหละครับแต่คนที่หาไม่เจอนี่ผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ อ่ะ เพราะว่ามันก็ต้องใช้ ทักษะบ้างนะ คือจริงๆมันมีครับผมลงไว้ทุกคลิปแหละแต่ว่าถ้ามันจะเข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้น ขายไปแล้วเขาลบโพสต์ทิ้งไปนะแต่ลิงก์เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ ลิงก์ที่ผมลงมันไม่มีวันหายแต่ถ้ามันหายคือต้นสังกัดครับมันเข้าไปแล้วมันไม่มีพวกเขาขายไปแล้วเท่านั้นในคลิปผมก็บอกนะว่าลิงก์มันอยู่ใต้คลิปนะครับแต่ว่าไม่รู้เขาไปหาตรงไหนนะคนที่ว่าหาลิงก์ไม่เจอนะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับก็ อย่าไปเอาเลยครับนะอย่าไปเอามันเลยถ้าหาไม่เจอจริงๆก็ตัดใจนะครับนะเพราะว่า ศักยภาพไม่พอจริงๆนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นคนที่ไวด้วยนะสำหรับคนที่ มองหารถแนวนี้อยู่นะรถมันมีไม่เยอะนะครับต้องบอกก่อนว่ารถมันมีไม่เยอะที่ผมเอามาลงเนี่ยคนต้องการเนี่ยเยอะมากกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องแย่งกันเอาเองครับผมไม่สามารถล็อกรถไว้ให้ใครได้นะรถไม่ใช่รถผมนะผมเจอก็มาแนะนำกันให้ฟรีๆนะครับผมไม่ได้ค่านายหน้า จากการโปรโมทให้เขานะครับนะผมแค่ นำมาชี้เป้าให้กับแฟนเพจที่กำลัง สนใจในรถเล็กแนวนี้อยู่แล้วเท่านั้นนะครับส่วน ใครจะว่าดีไม่ดีนี่ก็ตัดสินใจเอากันเอาเองครับนะตัวโตกันแล้วนะครับ ลองดูกันเอาเอง นี่รายละเอียดก็ไปดูรถตัวจริงกันด้วยครับจะดีไม่ดีจะถูกจะแพงอันนี้ก็แล้วแต่ ศักยภาพของแต่ละคนแล้วกันนะครับ นี่เบอร์โทรติดต่อก็อยู่ในลิงก์ครับเป็นลิงก์ Facebook นะใครเข้า Facebook ไม่เป็นผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงครับนะ <laughs> พูดยากครับนะก็มาชี้เป้าให้อย่างนี้แล้วถ้ามันไม่ได้ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะจะให้ผมไปซื้อให้แล้วก็ไปส่งให้ที่บ้าน มันก็ไม่ใช่เรื่องอีกนะ อันนี้ลองดูครับหรือว่าถ้าไม่รู้ยังไงก็ลองให้เพื่อนบ้านหรือว่าสมาชิกในบ้านที่พอจะ รู้เรื่อง การใช้ YouTube นะครับก็ ว่าอะไรรายละเอียดมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ